สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูจะพามาทำเมนูขนมบัตเตอร์โมจิใบเตย เมนูนี้ทำง่ายแค่ผสมแล้วเข้าอบก็จะได้เนื้อขนมนุ่มๆ หอมกลิ่นใบเตยไว้ทานแล้วค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาตีไข่กับน้ำตาลกันก่อน ใช้ไข่ไก่เบอร์สองจำนวนสองฟอง ตามด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม ก็ตีให้ไข่ขึ้นฟูสักเล็กน้อย เมื่อได้ประมาณนี้ก็พอแล้วค่ะ จากนี้เราก็จะใส่เกลือป่นลงไปครึ่งช้อนชา ตามด้วยน้ำใบเตยคั้นแบบเข้มข้นหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม เสร็จแล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันก่อน จากนี้ก็ใส่ตัวแป้งข้าวเหนียวลงไปค่ะ สองร้อย กรัม ก็คนให้ตัวแป้งละลายดีจนไม่เหลือเม็ดแป้ง จากนี้ก็เติมผงฟูลงไปหนึ่งช้อนชา ก็คนให้เข้ากันเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่หัวกะทิตามลงไปค่ะ สามร้อยมิลลิลิตร แล้วก็ตามด้วยเนยละลายนะคะ อีก หกสิบ กรัมค่ะ คนให้เข้ากัน แค่นี้ก็สามารถนำไปเทใส่ถาดแล้วก็เข้าอบได้เลยนะคะ สำหรับตัวถาดวันนี้เราใช้ถาดขนาด แปดคูณแปดคูณสอง นิ้วค่ะ ก็รองด้วยกระดาษรองอบสักเล็กน้อยนะคะ ทาน้ำมันให้รอบค่ะ แล้วก็ใส่ตัวขนมลงไปได้เลยค่ะ จากนี้ก็นำมาอบที่ไฟ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศาเซลเซียส ไฟบนล่างเป็นเวลา สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีนะคะ ซึ่งระยะเวลาตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความแรงของเตาแต่ละบ้านด้วยค่ะ เมื่อครบเวลาขนมของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ในเตาอบเขาก็จะพองๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรานำออกไปวางพักไว้ข้างนอกนะคะ เขาก็จะค่อยๆยุบตัวลงเองค่ะ โดยเราจะวางพักไว้ที่อุณหภูมิห้องให้เย็นสนิท เดี๋ยวมาตัดเสิร์ฟกันค่ะ สำหรับวิธีการตัดเราจะใช้มีดเฉือนหน้าขนมให้ขาดก่อนนะคะ แล้วก็กดลงไปค่ะ เมื่อขนมขาดแล้วก็ใช้วิธีการลูดใบมีดออกมาแบบนี้นะคะ ค่ะนี่นะคะ เมนูขนมบัตเตอร์โมจิเค้กใบเตยของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ตัวเนื้อขนมก็จะมีความนุ่มๆเด้งๆแบบนี้เลยค่ะ เนื้อด้านในก็จะมีความหนึบหน่อยๆนะคะ ที่สำคัญหอมกลิ่นใบเตยมากๆค่ะ ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองไปทำทานกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ